สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านและผู้ติดตามที่ช่องตัวเลขพารวยชาแนลนะคะ กับแนวทางฮานอยค่ะ มีพิเศษปกติกับ VIP นะคะ เป็นแนวทางฮานอย 3 รอบนะคะ แอดมินก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ งวดนี้งวดวันที่ 9 กรกฎาคมนี้แล้วนะคะ ก่อนจะไปดูแนวทางอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ เรามาดูแนวทางย้อนหลังกันก่อนค่ะ ของวันที่ 8 เด่นรูดทั้ง 2 ช่องนั้น 5 6 3 2 นะคะ เข้าที่ 96 พิเศษไปนะคะ แล้วก็ 15 รอบปกติยังมา 58 รอบ VIP ด้วยนะคะ ถ้าท่านใดแปลงเลข 3 ช่องที่ 2 นั้นก็จะได้ชุดวิน 2 ตัวอยู่เนาะ วันนี้ชุดวินมันไม่มานะคะ แต่ได้มาแค่รูดอย่างเดียวนะคะ ส่วนช่องที่ 2 มาแค่รอบปกติรอบเดียวเนาะ คือ 28 นะคะ สำหรับชุดแล้วก็ชุด เลขเจาะของเรา เข้าที่ 15 รอบปกติไปมาวันนี้มารอบเดียวถ้าท่านใดจับวิน 3 ตัวก็จะได้ 3 ตัว 215 นะคะ ยินดีกับท่านที่ตามแนวทาง อย่าลืมแบ่งเงินของท่านไปทำบุญกันด้วยนะคะ ท่านใดอยากสนับสนุนช่องหรือแบ่งปันน้ำใจ ให้กับแอดมิน เลขบัญชีหน้าจอของท่านเลยจ้า เรามาดูแนวทางวันที่ 9 กันต่อเลยนะคะ เด่นรูดทั้ง 2 ช่องนั้น วันนี้ช่องแรก 3 กับ 4 นะคะ ช่องที่ 2 นั้น 2 กับ 1 อย่าลืมจับวิน 3 2 3 1 4 2 4 1 3 4 2 1 นะคะ เรามาต่อกันที่ชุดเลขเจาะกันเนาะ เลขชุดเทียนหมิ่นทำขึ้นให้นะคะ อย่างวันที่ 8 นั้นมาที่ ชุดเน้นนะคะ คือ 15 นะ ถ้าท่านใดไม่อยากพลาดชุดเน้นก็ฟังคลิปให้จบนะคะ ชุดเน้นนั้นแอดมินจะพูด ออกเสียงเนาะ จะไม่ได้แบ่งแยก แนวทางนะคะ เลขชุดนะคะ มี 10 11 12 13 14 15 นะคะ แล้วก็ 00 02 03 04 ตัวสุดท้ายคือ 05 นะคะถ้าท่านใดติดเบิ้ลติดไว้นะคะ แนวทางตัวเลขนั้นชน 2 4 6 8 10 15 สูตรนั้นชนกันหลายตัวอยู่นะคะ ถ้าท่านใดติดเบิ้ลนั้นก็ติดไว้นะคะสำหรับเฉพาะสูตรทำมือนะคะ ไม่รวมสูตรอื่นๆอีกด้วยนะคะ แล้วชุดเน้นนะคะ มีชุดเน้นคือ 10 12 14 02 03 05 นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางที่แอดมินทำมาแบ่งปันแนวทางนั้นมีเข้ามีหลุดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และนำไปใช้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า